คราวนี้มาว่ากันด้วยเรื่อง2 ปี 10 ศพ
โอ้น่าตกใจมากนะ
มันได้เกิดปรากฏการณ์ตายต่อเนื่อง2 ปี 10 ศพ
ใช่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เป็นภาวะการตายต่อเนื่อง2 ปี 10 ศพที่เป็นภาวะทางธรรมชาติหรือเป็นฝีมือของฆาตกรต่อเนื่อง
นี่คือสิ่งที่หลายคนกำลัง
นี่คือปริศนา
หาคำตอบ
และที่สำคัญ2 ปี 10 ศพเป็นฝีมือของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อแอม
สรารัตน์ ลังสิวุฒาพร
เปิดเถอะรู้กันหมดทั้งประเทศแล้ว
เอาให้ชัดไปเลยนะ
ชื่อเล่นของเธอก็คือแอมเป็นสาวใหญ่
แอมค่ะ
เป็นฝีมือของแอม เมียของ รองผู้กำกับ ตำรวจแถวราชบุรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคนะหรือไม่
หรือไม่หรือไม่หรือเป็นอดีตหรือเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้
ต้องมีคำว่าหรือไม่นะ หรือไม่นะ
นะ
ตอนนี้เมื่อวานตำรวจก็ไปควบคุมตัวสาวแอม
ค่ะ
ข้อหาวางยาไซยาไนด์ ฆ่าสาวก้อย
ค่ะ
สาวก้อยก็คือ
สิริพรขันวงค่ะอายุ32ปีค่ะ
เธอก็เสียชีวิตใช่ไหม
เสียชีวิตค่ะ
เธอเสียชีวิตเธอถูกวางยาและเธอเสียชีวิตที่ราชบุรีใช่ไหม
มีภาพมีกล้องด้วย ใช่ค่ะมีภาพมีกล้องจับด้วยตอนไปปล่อยปลาค่ะ
โอเค ก็คุมตัวสาวแอมข้อหาวางยาฆ่าสาวก้อยไปสอบปากคำ
ค่ะ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่
รายใหญ่มาก
จากคดีฆ่าสาวก้อย วางยาไซยาไนด์ ก็เกิดการต่อจิ๊กซอว์แล้วก็ย้อนกลับไป
ค่ะ
ก็พบว่ามันมีอีก9ศพ
ค่ะ
ที่คาดว่าจะเชื่อมโยงกับแอม ที่คาดว่าจะถูกวางยาไซยาไนด์เช่นกัน
ใช่ค่ะ
สุดยอดดังนั้นคำสั่งด่วนยิงตรงจากบิ๊กเด่นไปที่บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน โดดลงพื้นที่อย่างปัจจุบันทันด่วนแล้วก็เรียกประชุมตำรวจ5จังหวัดกาญจนบุรีนครปฐมเพชรบุรีราชบุรีและอุดรธานีเพราะเมื่อสืบย้อนกลับไปสงสัยว่า10ศพในช่วง2ปีรวมถึงสาวก้อย รายล่าสุดด้วยศพล่าสุดด้วยน่าจะเป็นฝีมือของสาวแอม
ที่เสียชีวิตเนี่ย ใช่เพราะมันมีความเกี่ยวพันกัน
และทั้ง10ศพกระจายอยู่ในพื้นที่5จังหวัดดังนั้นเรียกตำรวจ5จังหวัดมาสอดประสานสำนวนเข้าด้วยกันเสียเลย
5 จังหวัด มาประชุมใช่ ใช่ต้องจับมาคุยมาเชื่อมโยงกันเลยนะคะย้อนกลับไปดูเลยนะคะแค่2ปีเองนะ
อ่ะไปดู2 ปี 10 ศพกันสักนิดสิครับฝีมือสาวแอมจริงหรือไม่
ยังตั้งเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นะ
อ่ะ
รายแรก
รายแรก
นางสาวดาริณีเทพหวีนะคะหรือชื่อฟ้าอายุ34ปีอันนี้เสียชีวิตด้วยสาเหตุกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติเสียชีวิตเมื่อวันที่13ธันวาคม2563ค่ะอยู่บ้านเลขที่แถวๆนครปฐมนั่นเองแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากเสียชีวิตเนี่ยทรัพย์สินสูญหายไป 60,000 บาท
ศพที่2ครับ
ชื่อสุรัตน์ทรพับอายุ 35 ปี อันนี้ก็เสียชีวิตด้วยสาเหตุหลอดเลือดหัวใจตีบเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2564 ที่บ้านพักเหมือนกันนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีปรากฏว่าช่วงที่เสียชีวิตพบเงินจากบัญชีธนาคารของผู้ตายโอนเข้าบัญชีธนาคารของนางสลารัตน์หรือแอมคนนี้แหละ 60,000 บาท
60,000 บาท
ใช่
ย้อนกลับไปที่สาวฟ้านิดหนึ่งสาวฟ้าคุณดารินี
ค่ะ
ที่เธอเสียชีวิต ก่อนตายก็พบ ความสัมพันธ์ที่ลุงตรงนางอยู่กับสาวแอม
ค่ะ
นั่นแหละ โอเคถัดไปศพที่3ครับ
ชื่อร้อยตำรวจเอกหญิงการดาโตไร่อายุ 36 ปี รายนี้เสียชีวิตด้วยสาเหตุระบบไหลเวียนโลหิตและการหายใจล้มเหลวเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2565 ที่บริเวณหน้าห้างโกบอลนะคะจังหวัดนครปฐม
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแต่ละศพที่เสียชีวิต พบว่าก่อนตายเนี่ยนุงนาง อิลุงตรงนางในเรื่องเงินเงินทองทองอยู่กับ สาวแอม
ค่ะ
อ่ะศพที่4
นางจันรัตน์นะคะวงไกรศิลป์เสียชีวิตเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2565 ค่ะที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ศพที่5ครับ
ค่ะส่วนศพที่ 5 นะคะมาดูกันต่อนะคะชื่อนางสาวกนิกาตุลาเดชารักษ์คนนี้อายุ 44 ปีค่ะเสียชีวิตด้วยสาเหตุเลือดออกในสมองเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2565 ที่เกิดเหตุที่ปั๊มปตท.บริเวณวงเวียนโพธารามราชบุรีช่วงที่เสียชีวิตนะสังเกตดีๆพบเงินในบัญชีธนาคารของผู้ตายถูกถอนออกไป 300,000 บาทพร้อมด้วยโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องสร้อยคอสร้อยข้อมือทองคำก็สูญหายไปอีกอย่างละ 1 เส้น ทรัพย์สินหายไปด้วยอ่ะ
ทั้งหลายทั้งปวง มักจะพบว่าสาวแอมจะอยู่กับคนตายก่อนตาย
ใช่ค่ะ
ศพที่6ครับ
นายสุทธิศักดิ์ภูลขวัญหรือแด้นะคะอายุ 35 ปีรายนี้เสียชีวิตด้วยสาเหตุหัวใจเต้นผิดจังหวะเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2566 ที่บ้านพักนะคะในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีปรากฏว่าทรัพย์สินที่สูญหายนะคะมีทั้งสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักรวม 8 บาทพระเครื่องมูลค่า 100,000 บาทแล้วก็เงินสดอีกจำนวนหนึ่งหายไปด้วยค่ะ
ศพที่7ครับ
รายที่ 7 นะคะพันตำรวจตรีหญิงนิพาแสนจันทร์รายนี้อายุ 38 ปีเสียชีวิตด้วยสาเหตุระบบไหลเวียนโลหิตและการหายใจล้มเหลวเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2566 ที่บ้านนะคะแถวแถวอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมปรากฏว่าทรัพย์สินที่สูญหายไปก็เงินสดนะคะจำนวน 10,000 บาทเงินจากบัญชีธนาคารถูกถอนออกไปอีก 140,000 บาทด้วย
ศพที่8ครับ
นางสาวสิริพรขันวงค่ะอายุ 33 ปีค่ะ
คนนี้นี่แหละสาวก้อยสาวก้อยสาวก้อย
ก้อย สาวก้อย เสียชีวิตด้วยสาเหตุหัวใจล้มเหลวนะคะ 14 เมษายน 2566 นะคะที่ท่าน้ำบ้านโป่งนะคะจังหวัดราชบุรีที่บอกไปปล่อยปลานั่นแหละทรัพย์สินสูญหายนะคะก็ปรากฏว่าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนม 1 ใบโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องเงินสดอีก 50,000 บาทที่หายไป
ด้วยความเคารพ ก้อยหรือสิริพรไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำบ้านโป่ง
ค่ะ
สาวแอมก็ไปปล่อยปลาด้วย
ไปด้วยกินข้าวกันก่อนแล้วก็ไปปล่อยปลาด้วย
ปรากฏว่าสาวก้อยสิริพรเธอมีอาการตรงท่าน้ำนั่นแหละ แทนที่แอมจะช่วยเพื่อน แอมทิ้งเพื่อน
เอาของมาแล้วก็ออกมา
แล้วก็หายไปเลย
ขับรถออกมา
มันจะแปลว่าอะไร ชวนสงสัยไหม
ใช่ค่ะ
ศพที่9ครับ
ศพที่9เขาใช้ชื่อว่าน้อยผักนะคะอยู่ในวงแชร์เดียวกับคุณแอมหรือสลารัตน์รังสิวุฒาพรเนี่ยแหละกำลังตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตอยู่
ศพที่10ครับ
ชื่อครูออสนะคะก็อยู่ในวงแชร์เดียวกันกับสลารัตน์หรือแอมเหมือนกันกำลังตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตอยู่ค่ะ
สรุปนะ ศพที่9ศพที่10ทั้งน้อยผักแล้วก็ครูออสเล่นแชร์อยู่กับแอม
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าใครเป็นเท้าใครเป็นลูกแชร์ เอาเป็นว่าอีลุงตรงนางเรื่องหนี้แชร์เอากันนี้ก็แล้วกัน
ก้อยเขาบอกว่าก้อยเนี่ยเป็นเท้าแชร์รายใหญ่เป็นเท้าแชร์อยู่เมืองกาญ
ก้อยที่เสียชีวิต
ใช่ก้อยที่เสียชีวิตเป็นเท้าแชร์
โอเค โอเคน้อยผักครูออสอยู่ในวงแชร์เดียวกันใครที่อีลุงตรงนางใครที่อีลุงตรงนางกับสาวแอมเนี่ยตายหมดเลยหรือไงเนี่ย
เพราะฉะนั้นใครเล่นเนี่ยแหละต้องสงสัย หรือไปเล่นกับเขายังไง
โอเคคราวนี้มีเหยื่อรายที่11ผมไม่เรียกศพเพราะว่า
ที่รอด
สามารถรอดชีวิตมาได้เอาเป็นว่าเหยื่อรายที่11
น่าจะ ใช่ค่ะน่าจะมีหลักฐานสำคัญก็รายนี้แหละชื่อการติมาแพรสะอาดอายุ36ปีมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกมือชาหลังจากที่รับประทานยาที่ได้รับจากแอมหรือนางสรารัตน์นี่แหละขณะนั้นก็กำลังเดินเล่นนะคะอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันกาญจนบุรีแต่เคราะห์ยังดีปรากฏว่ามีผู้ให้การช่วยเหลือได้ทันก็เลยเนี่ยแหละรอดมาได้จากการตรวจสอบนะคะยังพบอีกว่าแอมหรือสรารัตน์เนี่ยติดหนี้คุณการติมาเนี่ย 250,000 บาท
โอ้โห
ไปเป็นหนี้เขาอยู่ 250,000
ในเบื้องต้นนะ ทางตำรวจราชบุรีเขาสั่งเด้ง สามีหรืออดีตสามีผมไม่แน่ใจ
ใช่บางสื่อก็ใช้คำว่าเป็นอดีตนะคะ
บางสื่อก็บอกว่าอดีตบางสื่อก็บอกว่าปัจจุบันไม่แน่ใจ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 
ค่ะ เป็นคำสั่ง
เอาเป็นว่าผู้การ ตำรวจราชบุรีก็สั่งเด้ง รองผู้กำกับ ที่เป็นสามีของสาวแอมเอาไว้ก่อน
ค่ะ
เกรงว่าจะไปอิลุงตุงนางกับพยานหลักฐานกระมังไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะ
ก็ pre-safe ไว้ก่อนประมาณนั้นเราจะต่อสายไปที่
ค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.
รองโจ๊ กได้รับมอบหมายนะคะให้ลงมาคลี่คลายคดีนี้
สักครู่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
หลายคนบอกตกใจมากนะ
น่าตกใจ
10ศพ 2 ปีนะ
2 ปี 10 ศพ
ใช่2 ปี10 ศพนะ
ตายต่อเนื่องโดยภาวะทางธรรมชาติหรือเป็นฝีมือฆาตกรต่อเนื่อง
หรือ และช่วงระยะเวลาบางทีมันก็ใกล้ๆกันเองนะ
โอเค
ห่างกันไม่นานเท่าไหร่อ่ะ
สมมติว่า มูลเหตุจูงใจมันจะมาจาก ล้างหนี้
อืม
หรือประสงค์ต่อทรัพย์ก็แล้วแต่
ค่ะเขาก็ตั้งประเด็นไว้หมด
ถ้
อืม
าฆ่ากันอย่างนี้ มันน่าจะมี
โหดไปนะ
อะไรที่มากไปกว่าเรื่องล้างหนี้และประสงค์ต่อทรัพย์
อ่ะคุยกับตำรวจดีกว่าไปกันที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะรองผบ.ตร.นะคะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับพี่ดนัยครับคุณหมอรัตน์ครับ
ครับครับ
ค่ะ
แปลกใจอยู่นิดนึงโอเคแต่ก่อนอื่นก็ต้องชมตำรวจนะเริ่มจากคดีของคุณก้อยสิริพรนะครับ
อืม
ครับ
สามารถสาวย้อนกลับไปได้อีกตั้ง 9-10 คดีเนี่ย มันมีจุดคลิกอะไรอย่างไรตรงไหนครับที่ทำให้เราไปย้อนกลับไปอีก 9-10 คดีที่น่าจะมีความเชื่อมโยงกับแอมนะครับ จุดคลิกมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ครับ ครับก็จากกรณีการเสียชีวิตของ คุณสิริพรนะครับนะฮะครับก็เรื่องนี้เริ่มต้นจาก คุณแม่เขาสงสัยก่อนนะครับก็เข้ามาแจ้งความแล้วก็
ครับ อืม
เข้ามาร้องทุกข์ที่กองบังคับการกองปราบปรามนะครับนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วจากนั้นก็ ในวันต่อมาแม่เขาเข้ามาหาผมนะครับนะ
อืม
ครับ
อันนี้ก็ต้องชมเชยทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับนะโดย
ครับ
ตัวท่านผู้บัญชาการ จิรภพเนี่ยนะครับก็ได้สั่งการผู้การกองปราบปรามนะครับนะ
ครับ
ให้ ลงไปดูไล่คดีโดยละเอียดนะครับนะ
ครับ
ก็จนกระทั่ง ในส่วนของพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย เมื่อ ตัวแม่เนี่ยเขาสงสัยในสาเหตุการตายของลูกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทันทีที่ออกไปเป็นข่าวเนี่ยนะครับก็มี ญาติพี่น้องนะฮะของคนที่ตายในห่วงเวลา ใกล้ๆกันนะครับ
ครับ
ในปีเดียวกันเนี่ยนะก็ติดต่อเข้ามาเยอะนะครับนะก็ติดต่อเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็
อืม ครับ
แล้วประเด็นสำคัญก็คือว่านะ เมื่อมีญาติพี่น้องติดต่อเข้ามาเยอะ
ครับ
ก็มีคนที่รวบรวมนะครับนะก็ผมขอไม่เอ่ยชื่อนะก็มีคนในพื้นที่นะครับนะก็
ครับ
รวบรวม เคสเหล่านี้นะครับนะ
ครับ
ทั้งในส่วนเหตุที่เกิดในพื้นที่ของราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมนะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ มีผู้ตายถึง9ราย
9 รายด้วยกัน
นะครับในถึง9รายในขณะนี้นะครับนะ
5
ในขณะนี้ ก็มีคนที่เขารวบรวม เหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นมานะครับ
ครับ
นะ ก็ได้เอาตัวผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาพบผมเมื่อวานนะครับ
ครับ ครับ
นะเดิมเนี่ยเดิมคนเหล่านี้เนี่ย เขาญาติพี่น้องพ่อแม่เนี่ยเขาเชื่อว่าลูกเขาตายเองนะครับ
ครับ
นะลูกเขาตายเองเขาก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับนะเช่นไปไหว้พระเสียชีวิตหรือว่า
อืม
ไปเสียชีวิตในขณะที่ ไปทำบุญต่างๆนะครับ
ครับ
โดยก็ไปกับผู้หญิงเนี้ยนะครับนะไปกับ
ครับ
คุณแอมนะครับ
ครับ
นะฮะแต่ว่าวันนี้นะพอ มีคนในพื้นถิ่นเนี่ยนะเขารวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นตัวกลางประสานให้นะครับนะก็ทำให้
ครับ
วันนี้ก็มีผู้เสียหายเริ่มมา
ครับ
แล้วก็ วันนี้ก็จะมีผู้ที่ถูกกระทำนะครับแต่ไม่ตายนะครับที่ไหนนะครับ
ครับ ครับ
ก็วันนี้จะเข้ามาพบผมตอน 10 โมง
อ๋อครับ
นะครับ
อืม
ครับ
นะคือคนเนี้ยเป็นคน แรกๆเลยนะครับนะที่เขาถูกวางยานะแต่ว่า
ครับ
น่าจะการกระทำแรกๆเนี่ยน่าจะ กะปริมาณยาไม่ถูก
ครับ
นะครับน่าจะใช้ยาน้อยไปหน่อย
ครับ
รายนี้
อืม
นะเขาก็รู้สึกตัวแล้วก็เขาก็รีบไปโรงพยาบาลนะครับขณะขับรถไปเนี่ยพอถึงหน้าโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ฟุบสลบไปในรถเลย
ครับ อ๋อฟุบสลบไปในรถอ๋อคุณการติมาใช่ไหมฮะคุณการติมาแผลสะอาด
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับนะเดี๋ยวเช้านี้
อืม
10 โมงเนี่ยเขาจะมาพบผมนะเพื่อจะให้การรายละเอียดนะครับนะแต่ว่า
ครับ
ก็โชคดี ที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยไปปั๊มหัวใจนะครับแล้วก็ช่วยชีวิตได้ทัน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นรายแรกเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็สรุปนะครับผมเชื่อมั่นว่า น่าจะมีผู้เสียชีวิตมากกว่านี้นะครับ
โอเค
นะซึ่งเมื่อวานก็ได้สั่งการ
อ๋อน่าจะมีมากกว่านี้
ครับ
ไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ประชุมแล้วก็
ครับ
แบ่งมอบหน้าที่การงานไปแล้วนะครับนะหลังจากที่ทางกองบังคับการกองปราบปรามเนี่ยได้ออกหมายจับได้ขออนุมัติต่อศาลออกหมายจับแล้วก็จับกุมในคดีของบ้านโป่งนะครับ
ครับ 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 ครับ
นะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ย ผมกำลังให้ไปไล่ดูว่ามีใครที่เกี่ยวข้องอีกไหมนะครับแล้วก็ใครรู้เรื่องอีกไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดหรือว่าเป็นสามีหรืออะไรต่างๆนะครับนะซึ่งเป็นประเด็นที่สังคมกำลังสงสัยนะครับ
ครับ โอเค ครับ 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 ครับครับท่านรองครับแอมหรือชื่อจริงสรารัตน์เนี่ยนะครับ
ครับ
ระบุว่าเป็นภรรยาของรองผู้กำกับแถวแถว ราชบุรีนะครับ
ใช่
เป็นยังเป็นสามีภรรยากันอยู่หรือว่าเป็นอดีตฮะ
คือเขาจดทะเบียนหย่ากันนะครับคืออย่างนี้ เจ้าตัวเนี่ยจดทะเบียนหย่ามีลูก2 คนนะครับและจากนั้นเจ้าตัวเนี่ยก็ไปมีสามีใหม่อยู่ที่อุดรธานีนะครับ
อ๋อมีสามีใหม่ที่อุดร
อ๋อที่อุดรด้วย
อ๋
ครับครับ
อืม
อ
ครับไปมีสามีใหม่นะฮะส่วนต่อมาสามีใหม่เนี่ย อันนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับต่อมาสามีใหม่ก็เสียชีวิตเหมือนกัน
ฮะ อ๋อ
อ่า
คนตายผู้ชายคนหนึ่งที่ตายที่บ้านพักที่จังหวัดอุดรก็คือสามีใหม่ใช่ไหม
คือสามีเธอ
ถูกครับแล้วก็ลูกขณะนี้ก็เป็นลูกที่เกิด ที่ว่าเป็นลูกของคนนี้แหละครับนะฮะ
ตกลง
ก็เป็นลูกของสามีใหม่นะครับ
ลูกสองคนเป็นลูกกับสามีเก่าหรือสามีใหม่
ลูกไม่ ลูกสองคนเป็นลูกของสามีเดิมที่เป็นนายตำรวจนะครับส่วนลูกที่อยู่ใน
อ๋อฮะ อยู่ในท้อง
ท้องขณะนี้เป็นลูกของสามีใหม่ ที่เสียชีวิตนะครับ
อืม ที่อุดร
อ๋อขณะนี้ ยังท้องอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ท้องอยู่ครับท้องอยู่
อ๋อเหรอครับ
นะครับ ครับครับนะฮะ เพราะฉะนั้นประเด็นของสามีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายนะครับนะที่เสียชีวิต
ฮะ
คืออย่างนี้ก็ยังโชคดีนะครับนะที่
อืม 12
เมื่อวานผมไล่เลียงเนี่ยนะครับก็ยังโชคดี
ครับครับครับ
ที่ผู้ตายบางคนเนี่ยได้มีการผ่าศพ
ครับ ครับ
แต่บางส่วนก็ไม่ได้มีการผ่าชันสูตรศพ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าหลังจากการตายเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ สามีเนี่ยนะครับหลังจากการตายเนี่ยนะครับนะก็ไม่ได้มีการผ่าชันสูตรศพ
ครับ
นะเพราะว่า ทางภรรยาเนี่ยทางคุณแอมเนี่ยเขาบอกเขาไม่ติดใจสาเหตุการตาย
ครับ
อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้น ในรายที่มีการผ่าศพนะครับนะ
ครับ
อันนี้ก็จะมีข้อมูลที่เราสามารถสอบหมอยืนยันได้นะครับ
โอเค หมายความว่ามีอยู่ประมาณสัก3ศพเมื่อผ่าศพพิสูจน์ตามขั้นตอนแล้วพบไซยาไนด์ใช่ไหมฮะ
คือตอนนี้ ในรายงานเนี่ยเนื่องจากว่า ญาติไม่ติดใจใช่ไหมครับ
ฮะ
ถึงแม้ผ่าศพแต่ว่าทางแพทย์เขาก็ไม่ได้ออกรายงานนะตาม
อ๋อฮะ
อ๋อ
นี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อวานผมได้สั่งให้ไปสอบปากคำแพทย์เพิ่มเติมนะครับ
โอเค
ค่ะอ๋อต้องไปขอข้อมูล
ในส่วนที่มีการผ่าศพเพราะว่าในส่วนที่มีการผ่าศพเนี่ยนะครับก็ยังมี
โอเค
พยานหลักฐานที่สามารถ <coughs> จะดำเนินคดีได้นะครับ
โอเค
นะ
โอเค
ครับ
ที่เราสงสัยว่าแอมจะนัวเนียจะพัวพันกับการตายของแต่ละศพนั้นก็เพราะว่า มีความสัมพันธ์ระหว่างแอมกับผู้ตายและก่อนที่ผู้ตายจะเสียชีวิตนั้นแอมมักจะอยู่ด้วยหรือไปไหนมาไหนด้วยกันหรือทำอะไรด้วยกันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คือเคสนี้ถ้าเปรียบเทียบดูนะครับนะถ้าดูในถ้าเปรียบเทียบกับเคส ของสมคิดพี่นายจำได้นะครับนะ
ครับ
ที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องนะครับนะ
อ๋อสมคิดพุ่มพวงนะใช่ไหมฮะ
อ่ะ
ใช่ครับนะ สมคิดเนี่ยเขาจะฆ่าทุกคน ที่เขาถึงแม้ไม่รู้จักเนี่ยเขาฆ่าหมด
ห้า
อืม
แต่รายนี้นี่ไม่ใช่นะครับคือรายนี้เนี่ยนะฮะ
ห้า
รายนี้เนี่ยเขาเอาเฉพาะคนรู้จัก
เอาเฉพาะคนรู้จัก
คนรู้จัก
ครับนะคนรู้จักที่อะไรครับที่เป็นวัตถุ จุดประสงค์หลักก็คือที่เขาเป็นลูกหนี้ด้วย
อ๋อครับครับ
ทุกคนที่เสียชีวิตเนี่ยจะเป็นลูกหนี้
อืม
นะตัวเขาจะเป็นลูกหนี้นะครับ
อ๋อเขาไปเป็นลูกหนี้ไปติดหนี้เขาอยู่
อ๋อ ทุกศพที่เสียชีวิตจะเป็นเจ้าหนี้สาวแอมว่างั้นเถอะ
เป็นเจ้าหนี้เขาใช่ครับ
อืม
เป็นเจ้าหนี้ของสาวแอม
เป็นเจ้าหนี้ครับ
อืม
เป็นเจ้าหนี้ทั้งหมดครับนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ทุกคนเนี่ยเขาจะรู้จักหมด
อ๋อ ครับครับ
แล้วเรื่องที่ผมมองว่าที่แย่ไปกว่านั้นทุกคนเนี่ยช่วยเขาหมด
โอ้ครับ ครับ
นะครับนะทุกคนให้การช่วยเหลือเขาหมดนะครับ
เออ
อืมทำไมเขาต้องทำ
ในเรื่องการเงินต่างๆนะครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้น
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนที่เขารู้จักแล้วก็อยู่ในแวดวงตำรวจนั้น
อยู่ในแวดวงตำรวจ
นะครับ ครับแวดวงตำรวจแวดวงตำรวจแวดวงบ้านพักตำรวจแวดวงแฟลตตำรวจ
อ๋อ
นะครับ
อ๋อเป็นคนที่อยู่ในแวดวงสังคมรอบๆเขา
แวดวงแฟลตตำรวจ อ๋อ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่เสียชีวิตเป็นคนที่เขารู้จักทั้งหมดแล้วก็เป็นเจ้าหนี้เขาทั้งหมด
อ๋อ โอ
นะครับ
ครับครับครับประหลาดจริงๆ
นะครับ นะเพราะนั้น มูลเหตุเนี่ยก็คือ ถ้าใช้ภาษาง่ายก็คือ วัตถุประสงค์หลักก็คือฆ่าล้างหนี้ครับ
อืมล้างหนี้เขาไปติดหนี้
ค่าล้างหนี้หรือว่า ประสงค์ต่อทรัพย์แต่ว่าความเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะและเป็นผู้หญิงด้วยจะฆ่าล้างหนี้จะประสงค์ต่อทรัพย์
ครับ
ฆ่ารวดเดียว2 ปี9 ศพ 10 ศพนี่แสดงว่าภาวะจิตใจมันต้องมีอะไรที่ไม่ธรรมดาแล้วล่ะถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ทำให้เราเริ่มตั้งประเด็นเรื่องฆาตกรต่อเนื่องถูกไหมฮะ
ถูกครับใช่ครับ
อืม
ครับ
อืม
ครับคือส่วนเรื่องการตรวจจิตยังไงก็ต้องตรวจนะครับแต่ยังไงก็
มันเริ่มจาก
จากการกระทำของเขาเนี่ยนะครับนะก็ไม่ถึงขั้นที่เขาจะ
ครับ
วิกลจริตและไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
ครับ
อืม
นะเขา หนำซ้ำเขารู้ตัวแล้วก็ไต่ตองไว้ก่อนนะครับ
อ๋อครับ
ในขณะที่กระทำการ
อืม
ครับ
นะครับ
ครับ
นะเขามีการคิดเตรียมการไว้ก่อนหมดนะครับ
ครับ และด้วยความเป็นเมียตำรวจเก่านะ ดูเหมือนจะเข้าใจ
ครับครับ
วิธีการเล่นกับตำรวจพอสมควรเช่นถ้าถูกสอบปากคำจะพูดหรือไม่พูดอะไรอย่างไรเข้าถ้าทางจะเป็นพอสมควรใช่ไหมฮะ
อืม
ครับครับใช่ครับเขารู้รายละเอียดครับเขารู้รายละเอียดนะครับ
ท่านรองในมือผมนะ จะมีรายชื่อของผู้ตายเนี่ยผมรวมได้10 ศพนะ คุณการติมาที่รอดชีวิตเป็นเหยื่อรายที่11ที่บังเอิญไม่ตายแต่ว่า 10 ราย
ครับ
10 รายชื่อที่เรามีอยู่ในมือเสียชีวิตทั้งสิ้นเนี่ยนะครับทีนี้ใน10 รายชื่อที่เสียชีวิตทั้งสิ้นเนี่ยมี2คนสุดท้ายที่เราตั้งประเด็นกันอยู่ เรียกว่าน้อยผักอยู่ในวงแชร์เดียวกันกับแอมอีกคนหนึ่งเรียกกันในวงแชร์ว่าครูออสก็อยู่ในวงแชร์เดียวกันกับแอมนะครับน้อยผักก็ดีครูออสก็ดีมีข้อมูลเพิ่มเติมแล้วหรือยังครับ
อืม เดียวกัน
มีแล้วครับตอนนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับครับ
ก็เป็นคนแถวแถว ราชบุรีนี่แหละฮะ
ราชบุรีครับเป็นคนราชบุรีครับ
เล่นแชร์อยู่กับแอมเนี่ยนะแอมเป็นเท้าแชร์
เล่นแชร์ ครับใช่ครับครับ
อ๋อครับครับครับแล้ว
ก็จะเป็นก็จะ การก่อเหตุของเขาก็จะอยู่ในโซนราชบุรีนครปฐมแล้วก็เมืองกาญนะครับนะ
อืมอืม
ครับ นะซึ่งเมื่อวานผมก็
อืมอืม
เรียกผู้กำกับทุกท้องที่นะครับนะที่เป็นท้องที่เกิดเหตุหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม อืม
ผมก็คุยกับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วนะก็เอากองปราบมาร่วมทำด้วยนะครับนะ
ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราให้ ไล่ข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะครับนะเพื่อจะดูว่า มีใครเกี่ยวข้องมากกว่านี้ไหมนะครับแล้วก็
โอเค
อืม
คดีทั้งหมดเนี่ยที่ไม่ว่าจะเป็นเหตุเกิด63 64 65เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมให้ไปดูพยานหลักฐานย้อนหลังทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์รวมถึงการเข้าค้นบ้านนะครับนะ
โอเค โอเค โอเค
การเข้าค้นบ้านเก็บ พยานหลักฐานทั้งหมดนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าในคดีทั้งหมดนะครับนะพยานหลักฐานเนี่ยหลงเหลืออะไรอยู่บ้างนะครับ
โอเค ครับ
นะ
อืม
ครับ
ครับผม
ไปค้นบ้านของแอมเจอขวดไซยาไนด์ใช่ไหมฮะ
ขวดไซยาไนด์นี่ ขวดไซยาไนด์เนี่ยทางกองปราบปรามเนี่ยเป็นคนรวบรวมพยานฐานเป็นคนเก็บพยานฐานได้นะครับ
โอเค
แล้วก็ขวดไซยาไนด์เนี่ยมีพยานเนี่ยนำมาให้นะครับ
อ๋อโอเค
อ๋อมีพยานนำมาให้
ครับครับ
โอเคได้ที
ด้วย
ครับ
นี้ ศพ สิริพรหรือศพของก้อยนะฮะมีการผ่าพิสูจน์แล้วก็เจอไซยาไนด์ไหมฮะ
เจอไซยาไนด์ในร่างกายครับ
โอเค
เจอด้วย
ถ้าพูดกันไปแล้วนะ
ศพของก้อยเนี่ยเจอไซยาไนด์ครับ
ศพที่จะเป็นหลักฐานมัดตัวสาวแอมได้ชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นศพสิริพรศพของก้อยนี่แหละที่เรามีการผ่าพิสูจน์แล้วก็ไปเจอไซยาไนด์ศพอื่นๆนี่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ผ่าพิสูจน์เลยนะครับ
ครับใช่ครับประเด็น
มันจะยากหน่อย
เพราะเขาไม่ติดใจ
ปัญหาที่ยากคือศพอื่นๆเนี่ยไม่ได้ผ่าพิสูจน์แต่เพราะนั้นวันนี้ผมก็ให้ไปไล่ความเชื่อมโยงนะครับนะรวม
อืม
อืม
ทั้ง คือสิ่งที่เราจะดำเนินการเขาได้คือ
โอเค
พฤติการแวดล้อม
โอเค
อืม
นะครับคือพฤติการแวดล้อมจะเหมือนกันหมดแต่ศพที่มีการผ่าศพ ประมาณ 3-4 ศพเนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนนี้เรายังสอบหมอได้นะครับ
อืมอืม
เพราะนั้นในการ สามารถดำเนินคดีที่จะดำเนินคดีก่อนได้เลยเพื่อจะออกหมายจับเนี่ยก็จะเป็นศพที่มีการผ่าชันสูตรศพแล้ว
อืม อืม โอเค
นะครับ
ค่ะ
เพื่อจะทำการอายัดตัว ของตัวผู้ต้องหานะครับ
อืม
โอเคน่ากลัวจังเลย
รวมทั้งข้อมูลของคุณกาติมาที่จะมาวันนี้น่าจะให้อะไรที่มันมากขึ้นกว่าที่มีอยู่ณปัจจุบันไหมคะคิดว่า
ใช่ครับของคุณการติมาเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ดีมากนะครับ
ที่เราคาดหวังอืม
โอเค
นะในเรื่องของพฤติการนะครับเพราะว่าเป็นผู้รอดชีวิตอยู่1คนนะครับ
โอเค
อืม
นะแล้วก็ยังโชคดีที่มีรองผู้กำกับการในจังหวัดกาญจนบุรีอีก1คนที่เป็นเจ้าหนี้เขานะครับยอดประมาณ 300,000 นะครับ
ครับ
ก็ กำลังอยู่ระหว่าง การเข้าไปตีสนิทเพื่อจะดำเนินการเหมือนกันนะก็
อ๋อ
อ๋อ
โชคดีที่ช่วงสงกรานต์เนี่ย
อาจจะเป็นเหยื่อรายต่อไปใช่ไหม
อ๋อครับ
ใช่ครับก็อยู่ในเป้าหมายรายต่อไป
น่าจะเป็นเหยื่อรายต่อไป
ครับ
นะก็โชคดีช่วงสงกรานต์
อืม
ครับ
รองผู้กำกับคนนี้เขา
ครับ
ไปต่างจังหวัดนะฮะก็เลยรอดไป
ครับ อ๋อ
นะครับ
อืม
คำถามสุดท้ายครับท่านรองครับคนในพื้นที่ราชบุรีที่รวบรวมข้อมูลศพข้อมูลเหยื่อของสาวแอมนะครับแล้วก็ส่งให้ตำรวจนั่นนะครับ คนในพื้นที่ที่ว่านี้โอเคผมไม่ถามชื่อแท้ละเป็นคนในแวดวง เป็นคนในแวดวงตำรวจหรือเป็นคนที่มาอาศัยอยู่กับแฟลตตำรวจแล้วก็รู้ข้อมูลรู้พฤติการของแอมหรืออะไรอย่างไรครับคนคนนี้ครับ
เป็นคนในแวดวงตำรวจครับนะเป็นคนในแวดวงตำรวจนะก็เป็นคนในพื้นถิ่นนะครับนะที่เขาอาสาเลยนะครับนะก็รวบรวมข้อมูลทั้งหมดมานะครับ
อืม อ๋อแสดงว่าต้องรู้เรื่องของแอมมากพอสมควรนะอืม
อืมเป็นคนในที่พอรู้ ใช่
ก็มีข้อมูลเยอะครับนะก็ผมก็อาศัยคนนี้นะครับในการประสาน ผู้เสียหายทั้งหมดนะครับ
โอเค
นะฮะ
โอเคได้ครับได้ครับ
ครับก็เดี๋ยวคดีก็จะมาเดี๋ยวนี้ผมก็จะสอบ คุณกันติมาต่อนะครับ
ค่ะ
โอเคได้ครับ
10 โมงเช้าวันนี้นะครับ
ได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับท่านรองครับ
ครับผมครับครับครับพี่ดนัยครับครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมมากครับพี่ดนัยครับคุณหมอรัตน์ครับสวัสดีครับ
ค่ะรองผบ.ตร.ค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ฟังดูน่าตกใจนะ
น่าตกใจมากทำได้อย่างไรเนี่ย
น่ากลัว น่ากลัว
นี่รายล่าสุดนี่ถ้าพูดว่ากำลังเป็นเหยื่อรายต่อไปแล้วรอดนี่ถือว่าโชคดีไปเลยนะท่านรองท่านเมื่อสักครู่เนี้ยที่บอกว่าเผอิญไม่อยู่ซะก่อนแต่เริ่มเข้ามาตีสนิทนี่คือพฤติกรรมอันหนึ่งเหมือนกัน
โอ้เหลือเชื่อ
เดี๋ยวรอดูข้อมูลคุณการติมาน่าจะเชื่อมโยง
เหลือเชื่อเลยผู้หญิงคนนี้เหลือเชื่อเลยผู้หญิงคนนี้เหลือเชื่อ
ทำไมทำได้ขนาดนี้อ่ะ
มีความน่าจะเป็นเรื่องฆาตกรต่อเนื่องนะเนี่ย
ใช่เพราะมันรายต่อรายต่อราย
ผมว่ามันน่าจะมีมูลเหตุจูงใจที่มากไปกว่าเรื่องค่าล้างหนี้ค่าประสงค์จะเอาทรัพย์ ถ้าทำกันถึงขนาดนี้
มันเยอะอ่ะ
และต่อเนื่องขนาดนี้มันน่าจะมีอะไรที่มากไปกว่านั้นนะ
ใช่เดี๋ยวรอดูทางตำรวจแล้วเดี๋ยวเขาคงคลี่คลายออกมาอาจจะได้ เข้าใจเหตุผลมากขึ้นค่ะ